ครับสบายดีเด้อจ้าพี่น้องทักทายสบายดีเด้อจ้ามัน ดาวอันลงมาตลาด แต่ว่าตลาดมื้อนี้แปนแปนพี่น้องเอ้ย คนขายแบบว่าหน่อยแฮง แบบยามเวียกหั้นนะยามเกี่ยวข้าวหั้นนะบางคนเขาเจ้าก็ ค่าเกี่ยวข้าวขนข้าว ก็เลย รถเกี่ยวข้าว ตั้งกล้อง ถ่ายคลิป ได้หยังได้สมพัก มาขายมักนาวพี่น้องเอ้ยของขายก็น้อยเดียวมักพริกก็ยัง3จานแล้วก็ยังมักนาวอยู่ 2 4 6ถุงแนวละหน่อยมื้อนี้มักนาวก็8ถุงตอนนี้ได้ขายไปแล้ว2มักพริก5จาน ก็ได้ขายไปแล้ว2จานแล้วก็ดอกแค2ถุง ก็ได้ขายเบิดแล้วจ้า แม่ค้าบางคนก็มาค่ำ เพราะว่าดาวลงมาแต่เว้นเนาะ ยามเวียกยามงาน ตอนนี้พี่น้องบ้านเฮากำลังขุนเขียวเก็บเกี่ยวข้าวนาปี ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยข้าวกลาง ข้าวกลางหรือว่าข้าวงันนี่ อยากอันนั้นบ่อยากเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าฝนบ่ตกฝนบ่มาห้าม ข้าวดอนี่แล้วไปแล้วผ่านไป
เฮ้ยนี่ได้เครื่องนะ
รถเกี่ยวเขาเขาจะสิไปเกี่ยวอยู่ไส ปะ
ฮะ
รถเกี่ยวเขาเหรอ
รถยังก่อน
รถเกี่ยวเขา
รถเกี่ยวข้าว
นั่นเด้
มาแต่เสียรถเกี่ยว
จ้ะ
รถเกี่ยวข้าวเอาตะหมากมันนะ
อืม เด้
เอาตะหมากมันนะไปนะ
เออ
เอาละว่าคือขี้ข้านตาก เอาตะหมากมันไปผัดสิไปตากเพื่อที่ได้กิน
อืม
หือ
กินมันก็ มันแซงพี่น้อง
แล้วตัวมา คะแนนไปเลยก็เฮายังสิไปตาก
สาผมใหม่อัน
ไปขายลูก
ผมมันผู้ ป้าได้มันมาสู่กินมันแซง เดี๋ยวสิพาพี่น้องรอเบิ่งบรรยากาศภายในตลาด น้องมะนาวอยู่นำพ่อใหญ่ทอน ผักพริกจานละ20 บาท 2 ขีด มังนาวกระทงละ20ป้าน่ะได้กบ ป้าได้กบใหญ่ สองถุงกับมะถั่วป้าก็ได้มากันถั่วสองกำ <laughs> ของขายได้มักถั่วสองมัดได้อันกบสองถุงของขายกับปันลิ้นเฮือนน้อยเนาะ มันใหญ่โพด <laughs> เบิ่งพี่น้อง แป้นเติดเลยเตียงทางนั้นกะ ปกติสิเต็มเบิด มื้อนี้แปนเป็นแปนเลย <laughs> แป้นเอิดเติด มีก้อนเลือดนำมื้อนี้ <laughs> คันซื้อยามใดได้ถามหาก้อนเลือด <laughs> มีได้มื้อนี้ <laughs> แกงพะแนง ไข่พะโล้ หากสีมันอยากอันนั้นเนาะ เอาเป็ดบ่อันนี้นะ
เป็ด
คนละเพื่อง
เออ
ปีกเนาะ ไผจะได้ธงใหญ่ๆนี่
ของเองแหละตัวนี้เป็นโลนี่นะ ถุงหนึ่งเอามาติง
มันแซง โอ้ รถปั่นเขารถเกี่ยวเขา ช่วงนี้ กบ ปลาเค็ง หอยไผไม่ใหญ่นาบ่ ห่านขายเนื้อหมองเนื้อหมูทั้งหลุม แม่ค้าก็กำลัง มาแต่ว่าแถวเทิงนี่แบบว่าแปลนแฮงเงียบเหงาแฮง <laughs> ห่านลูกชิ้นก็บ่มามื้อนี้
เฮ้ย ส้มผักหยังอันนี้นะ
ส้มผักเสี้ยน 10,000
คนซื้อเริ่มมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย หากของขายหากบ่มี โอ้ ด้านหลัง ทางหลังแปนเติดๆอยู่ ลาวก็ยังอันนะ ยังหมากพริกจานเดียวพี่น้องเอ้ย หมากนาวก็เบิดเลย อันนี้สิเป็นของป้า หมากนาวนะ เหลือหมากพริกจานเดียวก็สิได้เมือแล้วจ้า ของขายบ่หลายมื้อนี้ ของป้ามาฝากขายในเตียง พอดีเต็มเตียงคือเก่า เฮาก็มานั่งขายหมากพริกจานเดียวจ้า ขายเบิดเลยพี่น้องเอ้ย จักสิซื้อหยังเมือกินนะ ซื้อส้มผักนะ ซื้อส้มผักมาสู่ไอรอนกินก่อน ไอรอนเพิ่นมักส้มผัก
บ่ได้ สีนั้นแห้งดีกว่า มันเปียก มันจี่อันนั้นใหม่
จักสิซื้ออีหยัง หมากไม้ ได้ส้มผักสองถุง ไปซื้อทอดกล้วยทอดมันก่อนพี่น้องเอ้ย ค่ำเลย ยังแดดอยู่ แม่ค้าทอดขนมครกกับขนมทอดกล้วยทอดมัน ทอดนำก็บ่ทันบัด
ทอดนำก็บ่ทัน
<laughs> ยังแต่
แต่เว็นบ่ได้ทอด อันนี้ก็บ่ทันน่ะ แต่เช้าผู้ใด
ขายดีคัก หมานเป็นหมานเลย
ได้กับออกก็เท่ากันดอก ไปซื้อน้ำมัน ซื้อ
มันมีแต่แนวแพงๆเนาะ
เออ ได้นำซื้อนำ ซื้อกล้วยนำ
เบิดแต่เด้
แล้วมันสิเหลือให้ใช้อีกจักบาท
<laughs> บ่มีมันซ้ำ
มันเบิด
มันเบิด
เบิดแล้ว
มีแต่กล้วย มื้อหน้าจั่งกินเนาะ
กลางเว็นมื้ออื่นจั่งกิน
เออ
มื้ออื่นก็ลงมาอีกคือเก่า
เออ เออ
มื้ออื่นก็มาซื้อ
เออ วานนี้เด้ บัดขากลับมาบ่ซื้อบ่ เซาอยากเลยเพิ่นว่า ไปกับซุมเอื้อยปานีวานนี้เด้
เพิ่นจะได้ไปฝาก
เออ เพิ่นจะได้ไปฝากหัวหน้า ไปฝากบ่าวบอย ไปเมือพี่น้องเอ้ย เมือจ้า บัดนี้ เมือแต่เว็นกัน แล้วเวียกเฮือนเวียกซาน นึ่งข้าวนึ่งน้ำแต่เว็น